อ้าวเจอกันอีกแล้วนะครับผม สวนอรุณธงชัยแก้วมังกรนะครับ วันนี้ก็มาเหมือนเดิมอุ้ยอันนี้อะไรเขามีหลายแฉกเหลือเกิน มีทั้งสี่แฉก โอ้ แล้วก็มาสอนกันดูแลสวนทั่วไปนะครับ ตัดออกเลยเหมือนเดิมครับผม อะไรเล็กนะไม่ต้องเสียดาย โยนทิ้ง ปิ้วโอเค ทิ้งไปเลย อ่ะผูกมัดกันหน่อยนะครับ ใครสนใจติดต่อได้นะครับผมการปลูกแก้วมังกรไม่ได้ยากเลยนะครับปลูกไว้กินเล่นก็ได้นะครับหรือว่าจะปลูกไว้สักประมาณไร่หนึ่ง นะครับโอ้รับรอง กินทั้งหมู่บ้านขายหมู่บ้านก็ได้นะครับ ที่สำคัญเขาจะมีเสน่ห์ของเขานะ ปลูก ไม่ยากอย่างที่คิดแล้วก็ไม่ได้ใช้น้ำเยอะด้วยครับ ปลูกมะม่วงนะทุกวันนี้โอ้ ไม่ดูแลไม่ดีไม่ใส่สารนั่นสารนี่สารโน่นไม่เกิดแต่ว่าแก้วมังกรเนี่ยไม่ต้องดูแลมากนะครับ หลักๆคือมดอย่างเดียว มด มดทั้งหลายแหละที่ชอบกินน้ำตาลเพราะว่า เขาจะมี กลูโคสอยู่ในลำต้นของเขาอะครับก็เลยเป็นที่ชื่นชอบโปรดปรานของมดสายพันธุ์ต่างๆโอ้กิ่งนั้นเอาไงดีเอ่ย ทำไมหนูไปไกลจังล่ะ ทำไมไม่เข้ามาใกล้ๆหลักเขาที่จริงตามธรรมชาติเขาก็จะเลื้อยหาหลักแหละครับ แต่เมื่อเขาไปไกลเราก็สามารถดึงเขากลับมาหาหลักได้ โอเค ครับผม โยมานิดนึงนะครับมามามาก็ดีๆนะครับ โอเค เชือกฟางม้วนละยี่สิบบาท ยี่สิบบาท ม้วนละยี่สิบบาทใช้ไปเถอะ ไม่ได้เปลืองอะไรมากนัก ไม่ได้เปลืองอะไรมากมายนะครับซื้อมาแล้วใช้ไปเลยพอยัง แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็ค่อยๆปรับตัวของเขาอะครับ โอเค อันนี้ใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งก็ อืม นะไม่เป็นไรผมใช้ถนัดแล้วอะไรไม่มีปัญหา โอเคเนาะ ครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป